วันนี้เวลา 14 นาฬิกา พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล เสด็จออกณวังรื่นฤดี เขตคลองเตยกรุงเทพมหานคร ประทานพระวโรกาสให้พลตำรวจโทอรรถกฤษณ์ ธารีฉัตร รองประธานกรรมการมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะนักเรียนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ รองชนะเลิศอันดับ 1 และรองชนะเลิศอันดับ 2 จากการแข่งขันการแสดงความสามารถเรียนรู้พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2568 ทั้งในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา เฝ้า รับประทานถ้วยรางวัลประทาน พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถและโล่รางวัลประทาน พระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล สำหรับการแข่งขันการแสดงความสามารถเรียนรู้พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 6 จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้พระราชนิพนธ์อันทรงคุณค่า รวมทั้งร่วมเฉลิมพระเกียรติคุณ และเชิดชู พระอัจฉริยภาพด้านอักษรศาสตร์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว